ครบรอบ แปด ปีทั้งที ฉลองกินเที่ยวทั่วเมืองเลยทีนี้ ชีวิตดีดี อี พี หนึ่ง หลังจากที่กล้วยกับอารีฟไปดินเนอร์ฉลองครบรอบ แปด ปีที่ restaurant กันมาแล้ว วันนี้น้องปุ๊กลุกกับอิสไมล์ก็เลยจะพาพวกเราไปฉลองกันอีกครั้ง โดยการที่พวกเราจะพากันไปกินไปเที่ยวให้มันรอบเมืองภายในหนึ่งวันกันไปเลยล่ะค่ะ น้องปุ๊กลุกบอกว่าแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ย น้องจะพาคุณพี่มาช้อปปิ้งเครื่องปรุงไทยที่เมโทรเป็นอันดับแรกก่อนเลยนะ ทั้งช้อปปิ้งทั้งกินทั้งเที่ยว น้องจัดให้คุณพี่จุกๆไปเลยแบบนี้ คุณพี่ชอบไหมคะ โอ้น้องปุ๊กลุกจะมีใครรู้ใจฉันไปมากกว่าเธออีกแล้วเนี่ย มันไม่มีแล้วนะ ฉันรักเธอมากๆนะ ขอบใจจริงๆจ้า เอิ่มอาริฟมองบนแล้วหนึ่ง พอเข้ามาด้านใน น้องปุ๊กลุกก็ได้ของก่อนกล้วยเลย น้องซื้อเก้าอี้สนามใหม่จะเอาไปใช้ปิกนิก ดูสิคะ น้องปุ๊กลุกเนี่ยนางชอบสีเขียวมาก ดูจากสีเสื้อก็น่าจะรู้แล้วนะ ใครได้ดูคลิปปาร์ตี้อาหารไทยครั้งล่าสุดก็คงจะรู้แล้วแหละ เพราะปาร์ตี้นั้นน่ะทีมสีเขียว ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ไปหาดูได้นะคะ รับรองไม่ผิดหวังจ้า ที่เมโทรมาร์เก็ตตอนนี้เขาทันสมัยมาก ถ้าไม่อยากไปต่อแถวจ่ายเงินที่แคชเชียร์ เราก็สแกนเองไปเลยสิ ง่ายๆเลยก็คือดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเข้าโทรศัพท์ของเรา แล้วก็สแกน คิว อาร์ code ที่รถเข็น หลังจากนั้นพอเราอยากจะซื้อของอะไร ก็แค่เปิดแอปของเมโทรแล้วก็เปิดโหมดสแกนสินค้าตัวนั้นเข้าเครื่องโทรศัพท์ของเราได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ มันง่ายแสนง่าย เราก็จะได้ไม่ต้องไปต่อแถวรอกับคนเยอะๆเลย วันนี้กล้วยก็ไม่ได้จะมาซื้อแค่เครื่องปรุงไทยหรอกนะคะ พอดีกาแฟที่ร้านหมดก็เลยว่าจะซื้อไปเติมสักหน่อย ถ้าใครยังไม่รู้ พอดีกล้วยขายสินค้านำเข้าจากตุรกีนะคะ จดทะเบียนร้านค้าอิเล็กทรอนิกส์เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนใหญ่จะขายในแอปส้มกับแอปน้ำเงิน ถ้าใครอยากอุดหนุนกล้วยกับอารีฟ เดี๋ยวกล้วยจะทิ้งลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์นะคะ วันนี้ก็จะมาซื้อแค่กาแฟไปก่อนค่ะ เพราะว่ากาแฟหมดก็จะซื้อไปทั้งหมดสี่ลังนะ เดี๋ยวถ้ามีอะไรหมดอีกเนี่ย พวกเราก็จะมาแวะซื้อไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ วัยรุ่นสร้างตัวก็ต้องช่วยๆกันทำมาหากินแบบนี้แหละค่ะทุกคน ก็ช่วยไม่ได้นะคะ กล้วยไม่ได้มีสามีรวย แถมยังเด็กกว่าอีก เขาก็อยู่ในวัยสร้างเนื้อสร้างตัว ไม่ได้มีพร้อมเหมือนคนที่มีอายุแล้ว ซื้อกาแฟเสร็จถัดไปกล้วยก็จะมาซื้อสีย้อมผมสักหน่อย อายุก็เริ่มมาก ผมขาวก็เริ่มมาแล้ว แต่กล้วยจะไม่ชอบย้อมผมสีดำค่ะ กล้วยจะชอบย้อมผมสีอ่อนๆ รอบนี้กล้วยว่าจะลองย้อมสีนี้ดู ก็เลยให้อารีฟช่วยเลือกหน่อยว่าจะเอาสีไหนดี เพราะว่ายังไงอารีฟก็ต้องย้อมกับกล้วยอยู่ดีค่ะ <laughs> แต่กล้วยก็รู้ดีนะ ว่ายังไงเนี่ยมันก็คงไม่ได้สีเหมือนในกล่องหรอก เพราะว่ากล้วยไม่ได้กัดสีผมค่ะ แค่สีผมกล้วยมันอ่อนลง ไม่ได้เป็นสีดำเข้ม กล้วยก็พอใจแล้ว สรุปกล้วยเอาสีนี้ค่ะ อารีฟก็ทำหน้าที่สแกนไป กล้วยจะเอาสองกล่องนะ เพราะว่ากล่องเดียวเนี่ยมันไม่พอผมกล้วย แต่สองกล่องมันก็จะเหลือค่ะ กล้วยก็เลยเอาส่วนที่เหลือมาย้อมให้อารีฟด้วย เห็นสีผมของอารีฟไหมคะ นั่นมันไม่ใช่สีผมจริงของเขาหรอก สีผมจริงของเขาจะเข้มกว่า แต่ก็ไม่ได้เข้มมาก เป็นสีน้ำตาลอ่อนๆ ตอนแรกอารีฟเขาก็จะไม่ยอมให้กล้วยย้อมสีนะคะ แต่เพื่อความสบายใจของเมียเขาก็เลยยอมค่ะ นี่ค่ะ โชว์ให้ดู ในแอปเขาก็จะบอกนะ ว่าตอนนี้เราซื้อของไปราคาทั้งหมดเท่าไหร่แล้ว ในที่สุดกล้วยก็หาปลากระป๋องเจอแล้วค่ะ น้องปุ๊กลุกเป็นคนช่วยหาด้วยนะ กล้วยจะได้กินปลากระป๋องแล้ว ไม่ได้กินมานานนานอ่ะอารีฟรีบสแกนใส่รถเข็นเลย แล้วอีกอย่างที่กล้วยอยากจะได้นั่นก็คือซอสหอยนางรมค่ะ ดันเหลืออยู่ขวดเดียวขวดสุดท้ายซะงั้นอ่ะอารีฟรีบเอาไปสแกนเลยเดี๋ยวคนอื่นมาแย่ง รู้สึกโชคดีจังเลยที่ได้น้องเข้ามา แต่ราคาน้องเขาก็ไม่เบาเลยนะ ขวดเนี้ยตีเป็นเงินไทยก็ร้ อยเจ็ดสิบห้า บาทแน่แอบแพงแต่ยังไงเราก็ต้องซื้อค่ะส่วนโซนนี้ก็จะเป็นโซนอาหารทะเล
ค่ะ
มีหมดเลยกุ้งหอยปูปลาดูนะคะ
ดู
ปูอัดที่เนี่ยแพงมาก ตีเป็นเงินไทยก็ สามร้อย บาท ซื้อไม่ลงจริงๆ คนตุรกีเขาไม่ค่อยนิยมทานอาหารทะเลค่ะทำให้อาหารทะเลที่จะมาขายที่เนี่ยก็จะต้องมาในรูปแบบแพ็กเกจแบบนี้ทำให้สินค้าไม่เน่าเสีย
ค่ะ
เพราะนานๆขายออกทีแถมยังเป็นสินค้านำเข้าอีกต่างหาก
แถม
ราคาก็เลยค่อนข้างที่จะแพงค่ะแต่วันนี้อาริฟบอกว่าอาริฟอยากจะกินซูชิ
ค่ะ
ขอซื้อแซลมอนไปถุงหนึ่งนะครับพี่กล้วย แพ็คเนี้ยก็จะเป็นแซลมอนแบบรมควันค่ะมีแซลมอนอยู่จี๊ดเดียว
ค่ะ
ถุงเนี้ยก็แค่ร้อยกรัมเอง ตีเป็นเงินไทยก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ตอนนี้พวกเราก็ซื้อของรวมไปทั้งหมด สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ลีลา ตีเป็นเงินไทยก็ สามพันหกร้อย บาทค่ะ ดูสิคะ อาริฟดีใจใหญ่เลย จะได้กินซูชิหน้าแซลมอนแล้ว ไปไปไปจ่ายตังค์กันเถอะอาริฟ โอ้โห น้องปุ๊กลุกกับอิสมัยใจตรงกันกับพวกเราพอดี แต่น้องก็มาถึงก่อนพวกเรานะคะ น้องเลยจะจ่ายตังค์ก่อน ส่วนกล้วยกับอาริฟก็ต่อคิวรอจ่ายทีหลังถัดจากน้องเลย วันนี้กล้วยก็ไม่ได้ซื้อเครื่องปรุงไทยไปเยอะนะคะ เพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยก็เพิ่งมาซื้อไปเองยังกินไม่หมดเลย ก็เลยจะเน้นมาซื้อกาแฟเข้าไปสต็อกที่ร้านก่อนนะคะ ดูสีหน้าคนจะได้เสียตังค์นะเหม่อลอยเฉียว มาดูนี่ค่ะ มาดูวิธีการจ่ายเงินแบบสมัยใหม่ แบบที่ไม่ต้องรอให้พนักงานมาสแกนสินค้าให้มันเสียเวลา เอาใจวัยรุ่นขี้เกียจรอแบบพวกเราค่ะ ก็จะต้องเข็นรถเข็นเข้าไปไว้บนเครื่องชั่งน้ำหนักที่อยู่บนพื้น แล้วจึงเปิดแอปพลิเคชันเพื่อสแกน คิว อาร์ code ของเครื่องชั่งน้ำหนัก เว้ยเว้ยเว้ยน้องปุ๊กลุกเธอมาเดินอะไรตรงนี้ รีบไปจ่ายตังค์ของเธอเลยไป นั่นล่ะค่ะ พอเราสแกน คิว อาร์ code อะไรเรียบร้อยแล้ว เราก็รอให้พนักงานเรียกไปจ่ายเงินเป็นขั้นตอนสุดท้าย แค่นี้ก็เรียบร้อย เอาของกลับบ้านได้ เขาทำระบบไว้ดี ไม่ต้องตรวจเช็คของอะไรเลยค่ะ เขาจะดูจากน้ำหนักเอาอย่างเดียวเลย เพราะว่ารถเข็นเนี่ยเขาก็จะมีน้ำหนักมาตรฐานอยู่แล้ว แล้วส่วนสินค้าที่เราใส่ลงไปในรถเข็นเนี่ยเขาก็มีน้ำหนักมาตรฐานที่คีย์เอาไว้ในระบบเรียบร้อยเช่นกัน มันก็เลยง่ายแล้วก็สะดวกรวดเร็วกว่าการไปรอจ่ายที่เคาน์เตอร์ยังไงล่ะคะ แต่การจ่ายเงินที่เคาน์เตอร์ก็ยังคงต้องมีไว้ต่อไปนะ เพราะยังมีคนอีกจำนวนมากที่ชอบแล้วก็สะดวกใช้บริการแบบเดิมอยู่ ก็ไม่ว่ากันนะคะ ใครชอบใครสะดวกแบบไหนก็ใช้แบบนั้นเลยค่ะ ส่วนกล้วยกับอารีฟเราก็จะสะดวกแบบนี้แหละ เพราะว่าอารีฟเนี่ยเขาเป็นคนไฮเทคโนโลยีค่ะ เขาจะชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเพิ่มเติมอยู่ตลอดเวลา ยิ่งเป็นพวกเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมใหม่ๆเนี่ยเขาก็จะยิ่งชอบนักแหละ บางทีที่กล้วยมีปัญหาเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์หรือแอปพลิเคชันต่างๆ กล้วยก็จะถามอาริฟค่ะ แล้วอาริฟเนี่ยก็จะช่วยกล้วยได้เสมอเลย เอาเอาเอาอาริฟถึงตาพวกเราแล้ว รีบไปจ่ายตังค์กันเถอะ จะได้รีบไปหาเลาะที่อื่นต่อยังไงล่ะ มาค่ะ มาดูค่าเสียหายของพวกเราในวันนี้ว่าจะจ่ายไปทั้งหมดเท่าไหร่ ทั้งหมดก็ สองพันแปดร้อยแปดสิบสาม ลีลา ตีเป็นเงินไทย สามพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด บาท ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ